สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ง่ายๆเลย ข้าวไข่เจียวอ่า ไส้กรอกนะจ๊ะนี่ไข่เจียวใส่ไส้กรอก ผักก็มีบักแตง นี่กินซะมีแหละพี่น้อง <laughs> ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากินกันเลย กินแบบนี้แหละง่ายๆเลยพี่น้อง <laughs> ฝนก็ตกเบิดมือเลย มาใส่ไส้กรอกน้ำจ้ะนี่ ใส่ไส้กรอกไข่เจียวใส่ไส้กรอก กินกับแตง อืม จ้า แซ่บๆคือเก่าจ้ามาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน อืม บ่มีน้ำพริกเลยมั้ย เขาราดไส้กรอกไปเลย อืม กินอยู่ในครัวคือเก่าจ้ะนี่ ข้าวไข่เจียวหอมๆเลยอืม บ่ค่อยได้ไปตลาดหรอกจ้ากินซื้อไส้กรอกมาไว้ ในตู้ก็เลยอืม ทอดไข่ดีกว่าอหย่างนี้นะ ฝนมันก็ตกนะมันจ้ะไปไหนบ่ได้ ตกเบิดมื้อเลย เช้ามามันก็ตกละฝน พายุเข้านะจ๊ะเนาะนี่ตอนนี้ ก็เลยแบบ มีปลา มีไข่ กินก็เลยทอดไข่ดีกว่า กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยุคนี้เศรษฐกิจมันแย่ โรคระบาดก็เยอะ คนก็แบบ โอ้ ตกงานเบิดพี่น้อง อยู่แบบลำบากอะ สู้ๆกันไปเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินแบบนี้เนาะ มีหยังกินก็กินไปก่อน โรคมันอยู่กับเราอีกโดนเด้อจ้ะ โรคโควิดนี่ จินว่า มัน มันเป็นเชื้อโรค มันคงสิบ่หายขาดอะ เราก็อยู่แบบลำบากเนาะจ้ะทีนี้เนาะ อือหือ ยุงกัด จั่งใดก็รักษาสุขภาพร่างกายกันเด้อจ้ะ น้ำก็สิท่วม โรคก็ โรคระบาดก็มา เอ้อ มันเป็นอิหยัง บ่รู้นะ มันเป็นอิหยังประเทศเรานี่ หรือว่าเขาสิล้างโลกบ่เนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ ข้าวไข่เจียวก็แซ่บหอม กินกับแตงกวา เข้ากันดีมาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย แกงกะหวานดีดีอ่อนๆเลย ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้ ข้าวไข่เจียวใส่ไส้กรอกนะจ๊ะเนาะไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ